ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไปต่อไปต่อไป
หลังจากที่ได้ดูกีฬาขี่ม้าประเภท dressage และ jumping กันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ต่อกับแป๋วค่ะ ก็มาอยู่ในบริเวณที่เป็นหนึ่งในสนามแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภท eventing เป็นสนามที่ใช้ในการแข่ง cross country ค่ะ เพราะว่าเป็นที่ราบโล่งบริเวณเชิงเขานะคะ ก็จะเห็นเป็นสีเขียวขจีรอบๆตัวเรา แล้วก็เครื่องกระโดดหรือว่าเครื่องกีดขวางอีกหลาย ๆ แบบค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการขี่ม้าประเภท Eventing นั้นเขามีการแข่งขันกันอย่างไรค่ะและจะมีความแตกต่างจากกีฬาขี่ม้าประเภท
ค่ะ
show jumping หรือ dressage กันยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
และกว่าที่นักกีฬาและม้าคู่ใจพร้อมที่ลงแข่งขันได้นั้นเขาจะต้องเตรียมตัวแล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างไรบ้างค่ะ การขี่ม้าแบบ cross country เนี่ยค่ะมีความแตกต่างหรือมีจุดเด่นกับการขี่ประเภทอื่นยังไงอะคะ
จุดเด่นของมันก็คือว่าหัวใจคนกับหัวใจม้าเนี่ยมันจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่าปกตินิดนึง
อืม
เพราะว่าเครื่องกระโดดอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เตะแล้วมันไม่ตกเหมือน show jumping
ค่ะ
อา
คือมันเป็นเครื่องที่ถ้าเตะแล้วมีอยู่สองอย่าง คือไม่คนตกก็ม้าเจ็บ
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็บอกว่า do or die
อุปกรณ์ในการซ้อมก็มีทั้งขอนไม้ ทางมะพร้าว แล้วก็ถังน้ำพลาสติก
ใจเย็นๆน่องแน่นๆ สมองนิ่งๆ Good Good เพราะวันแรกเนี่ยเขาจะต้องไปทำศิลปะบังคับม้า
ใช่
ใช่ไหมฮะเพื่อความสวยงามเพื่อความอ่อนหวาน
ใช่ค่ะ ค่ะ อา
ในวันสุดท้ายต้องไปทำ show jumping ซึ่งมันเตะแล้วหล่นซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องของทางเทคนิคในการที่จะสปริงตัว
ค่ะ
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 แต่ในวันที่2เนี่ยนะครับวันตรงกลางเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัดใจ
อืม ค่ะ อืม
สภาพจิตใจต้องนิ่งต้องแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากการแข่งขันแบบ Eventing นั้นนะคะ ทั้งคนและม้าจะต้องแข่งขันทั้ง 3 ประเภท โดยไม่มีการเปลี่ยนตัว ทั้งคนและม้าจึงต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแรง มีการเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจก่อนการแข่งขัน และที่สำคัญต้องมีวินัยในการซ้อมค่ะ
คุณสมบัติคนแล้วคุณสมบัติม้าล่ะคะ ที่จะเอาชนะด่านแบบนี้ไปได้คุณสมบัติม้าต้องเป็นยังไง
หนึ่งมันจะต้องแข็งแรงสองมันจะต้องวิ่งเร็ว
แข็งแรง วิ่งเร็วด้วย
สามแกร่งแต่มีความงดงาม
ค่ะ
ที่บอกว่าม้าต้องวิ่งเร็วนี่คือมีการจับเวลาด้วยไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างใน
เวลาเท่าไหร่
cross country เนี่ยสนามที่เราจะต้องวิ่งไปตามยาวเนี่ยนะฮะเขาต้องไปด้วยความเร็วเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
520 เมตรต่อ 60 วินาที
และ1วันก่อนการแข่งขัน Cross Country จะเริ่มขึ้นนะคะ ทางกรรมการจะอนุญาตให้นักกีฬาเข้าไป walk course เพื่อสำรวจสนามค่ะ
ค่ะ
ก่อนแข่งเนี่ยเราต้อง walk course เพื่อให้รู้ว่าเอ้ย
อืม
เราต้องกระโดดอะไรบ้าง ต้องไปลายไหนบ้าง
อืม
ต้องใช้ speed เท่าไหร่
ค่ะ อืม
ดูลักษณะ ภูมิประเทศ ดูลักษณะเครื่องกระโดด
ดูทั้งหมดทั้งสนามเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ตั้งแต่เครื่องแรกยันเครื่องสุดท้ายจบคอร์ส
ค่ะ
สนาม Cross Country นั้นนะคะ เป็นการแข่งขันที่ใช้ลักษณะของภูมิประเทศเป็นสนามค่ะ ซึ่งนักกีฬาจะต้องควบม้าคู่ใจลัดเลาะเส้นทางไปตามแนวเขา ด้วยระยะทางถึง 3,800 เมตร ซึ่งต้องผ่านทั้งทางที่ลาดชัน ขึ้นเขา ลงน้ำ ที่สำคัญต้องผ่านเครื่องกระโดดทั้งหมด 24 เครื่อง ให้ได้ตามเวลาที่กำหนดคือไม่เกิน 7 นาที 20 วินาทีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราเดินตามน้องบอมมา ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเกือบๆ4 กิโลเมตรของระยะทางทั้งหมดนะคะแต่ว่าม้าใช้เวลาจากจุดสตาร์ทมาถึงจุดเนี้ย2 นาทีเท่านั้นเองเราเดินเป็นชั่วโมงเลยค่ะ แล้วเครื่องกระโดดในสนามเนี่ยค่ะมันจะประกอบด้วยอะไรบ้างอะคะ
ครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องดิด จะมีหลุมข้างหน้า
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ข้างหลังจะมีความสูงขึ้นมา คือต้องโดดข้ามหลุมแล้วก็โดดข้ามเครื่องไปด้วย
โอ้ เครื่องเด็ก ถ้าเทียบกับ jumping เนี่ยเวลากระโดดที่ jumping อ่ะถ้าโดนแล้วมันจะตกอ่ะแบบนี้มันไม่มีทางตกได้เลยอะค่ะจะเจ็บ
เป็นเครื่องตายเลยครับ
เครื่องตาย
เครื่องตายคือจะตกไม่ตก
ไม่ตก
ตั้งตายเลย
อย่างนี้โดนนี่เจ็บอย่างเดียวเลยสิ
เจ็บครับเจ็บ
อืม
เครื่องกระโดดที่อยู่ในสนาม Cross Country นี้นะคะ ออกแบบให้เป็นเหมือนอุปสรรคที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เช่นสร้างเป็นเนินขนาดใหญ่ บางเครื่องเป็นขอนไม้กว้าง บางเครื่องเป็นเครื่องแคบไม่ถึง 2 เมตร ซึ่งม้าไม่ชอบข้ามค่ะ บางเครื่องเป็นท่อนซุงแกว่งได้ ซึ่งเครื่องเหล่านี้จะเป็นเครื่องตาย ไม่สามารถ
เครื่องไหนที่รู้สึกว่ามันยากที่สุดเลยอ่ะ
Ditch กับ Wall
อ๋อ
มันยากที่สุดค่ะ
ยากที่สุดแล้ว
เกือบทุกเครื่องครับว่าประมาทไม่ได้ครับ เพราะมันอันตรายครับ
อืม แต่ว่าก็พร้อมสนามนี้
ค่ะก็กลัวนิดหน่อยค่ะ
เกินนิดหน่อย
ค่ะ
หลังจากได้ดูการฝึกซ้อมของนักกีฬาและได้เข้าไปเดินดูสภาพสนามอันแสนหฤโหดแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา ม้า สนาม กรรมการ และคนดูค่ะ การแข่งขันกีฬาขี่ม้า Cross Country กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะ
อีกมุมหนึ่งของสนามนะคะ ก็จะมีทั้งรถพยาบาลจากโรงพยาบาล คณะสัตวแพทย์ค่ะ แล้วก็รถพยาบาลสำหรับม้าด้วยเผื่อไว้ป้องกันในกรณีฉุกเฉินหรือเกิดอุบัติเหตุค่ะ
10, 9, 8, 7, 6.
เมื่อถึงคิวม้าที่เข้าแข่งขันนะคะ ก็จะต้องเข้ามาที่บริเวณจุดสตาร์ทค่ะ จากนั้นนะคะ กรรมการที่ทำหน้าที่ปล่อยตัวก็จะนับถอยหลังค่ะ จาก 10 จนถึง 1 และให้สัญญาณ go ม้าก็จะวิ่งออกไป โดยมีนาฬิกาจับเวลาเริ่มจับที่จังหวะสัญญาณ go นับ 0 วินาทีค่ะ
5, 4, 3, 2, 1, go!
เห็นที่ตอนแข่งขี่ม้าประเภท show jumping อะค่ะ
ครับ
จะมีแบบม้าปฏิเสธเครื่องด้วย
ครับ
อย่างนี้นี่เรามีโอกาสที่ม้าจะไม่โดดไหมคะ
บางทีอะม้าอาจจะไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ครับ
อืม
ไม่มั่นใจอย่างเช่น
อาจจะคนขี่เข้ามาใช้ความเร็วมากเกินไปหรือว่าคนขี่เข้ามาใช้ความเร็วช้าเกินไป
ค่ะ
อืม
ก็ม้าก็มีโอกาสไม่มั่นใจแล้วเฮ้ยไม่โดดดีกว่า
ค่ะ แล้วถ้าเทียบกันกับว่าม้าไม่ยอมกระโดดกับม้ากระโดดไปแล้วเจ็บเนี่ย เราคนขี่ควรจะเลือกแบบไหนล่ะคะ
ในกีฬาขี่ม้าเนี่ยจริงๆเรารักม้า
ใช่
เราเลือกที่จะเสียดีกว่าที่จะให้ม้าเจ็บ
แสดงว่าถ้าคนขี่สัมผัสได้ว่าม้าไม่เอาแล้วเนี่ย เขาก็จะเลือกที่จะไม่ไปเหรอคะ
ครับครับ
โอ้โฮ
เห็นในสนามอะค่ะจะไม่ใช่พื้นราบจะมีทั้งขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันทำให้ยากไหม
ถูกต้องครับ
ยังไงอะคะ
อย่างเช่น speed ที่เราใช้สมมุติมันลงชันมากๆเนี่ยเราไปเร็วมากไม่ได้เพราะถ้าไปเร็วมากม้ามัน balance ไม่ได้มันอาจจะเสียหลักได้
โอ้ ลุ้นมากเพราะหมาวิ่งมาลงน้ำใช่ไหมคะแล้วก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปสะดุดตรงนู้นนิดหน่อยค่ะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ม้าหมายเลข307ผ่านเครื่อง 7A 7B เรียบร้อยครับ
พอม้าแล้วก็นักกีฬาผ่านข้ามเครื่องนี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็จะผ่านไปอีกประมาณ 4-5 เครื่องก็จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
ม้าหมายเลข311เข้าเส้นฟินิชเรียบร้อยแล้ว ผ่าน
แล้วความรู้สึกเราเป็นไง
คือโดดผ่านหมด ตอนนี้ก็ดีใจมาเปาะหนึ่งเลย
ดีใจ
แต่ว่าอีกเปาะหนึ่งคือต้องพรุ่งนี้เขาหมอเขาจะมา top up มาอีก
เมื่อม้าที่เข้าแข่งขันมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาที่จุดนี้ค่ะ ที่ตั้งเต็นท์รอไว้นะคะ จะเป็นจุดที่ รับม้าเพื่อที่จะ cool down เหมือนกับคนที่เล่นกีฬามาหนักๆเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็จะมีคุณหมอมีทีมงานที่คอยดูแลม้าว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่อย่างไรค่ะ
คือว่าเวลาที่ม้าเข้ามานะคะ เนื่องจากว่าม้าเนี่ยเขาจะวิ่งค่อนข้างที่จะใช้ระยะทางไกล ต้องวัดก่อนวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วัดอัตราการหายใจนะคะแล้วก็วัดอุณหภูมิ
อืม
เราก็จะให้เขาไป ทำการลงน้ำที่ตัวม้านะคะ เพื่อที่ให้น้ำเนี่ยพาความร้อนออกไปจากร่างกายของเขา
ค่ะ ในเต็นท์นี่เป็นบรรยากาศการทำงานที่วุ่นวายคึกคักมากเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ม้าและคนเข้ามาสู่เส้นชัยเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทั้งม้าและคนก็จะหมดแรงค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังกันมาดูแลอย่างใกล้ชิดมาก
เต็มที่ครับ
ยังยิ้มได้อยู่เลย
เจ็บ
หลังจากผ่านด่านที่เรียกได้ว่าหินในวันนี้แล้วนะคะ นักกีฬาและทีมงานทุกคนต้องทำทุกวิถีทางค่ะ เพื่อให้ม้าได้ฟื้นกำลังให้เร็วที่สุด เพราะในวันรุ่งขึ้น สัตวแพทย์จะตรวจร่างกาย ตรวจความฟิต ความแข็งแรงของม้า หากม้ามีอาการบาดเจ็บ หมอจะไม่อนุญาตให้ลงแข่งขัน แต่ถ้าม้ามีสภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี ก็มีสิทธิ์ลงชิงเหรียญทองค่ะ
การที่เราจะได้เหรียญทองอะค่ะ
อืม
ต้องมีปัจจัยอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
จะต้องมีความสามัคคีภายในทีม โดยเฉพาะระหว่างคนกับม้า
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทีมงานต่างๆนะครับ
อืม
ถ้าความสามัคคีเรามีเนี่ยการจัดการเราจะดีนะครับ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ
ค่ะ
เกิดการช่วยเหลือกัน สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะครับของกีฬาทุกประเภท
ค่ะ
เหรียญทองแห่งความสำเร็จนี้ได้มอบรอยยิ้มให้กับผู้ชนะ และสร้างความภาคภูมิใจให้เกิดขึ้นกับทีมงานทุกๆคน ที่ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ รักษาดูแล และเฝ้าฝึกฝนจนนักกีฬาและม้าคู่ใจก้าวไปถึงฝั่งฝันด้วยกัน
การประสบความสำเร็จในการแข่งขันขี่ม้าสำหรับตัวของเราเองนี่ คืออะไร
คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม แล้วก็
ค่ะ
สามารถช่วยให้ทีมได้เหรียญผมว่าอันนี้คือความสำเร็จ ที่ เป็นที่สุดของนักกีฬามากกว่า
แต่ในขณะเดียวกันความเสียใจของผู้พ่ายแพ้ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นกับกองเชียร์เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น เพราะทั้งนักกีฬาและม้าคู่ใจ ทั้งคู่ต่างก็ผิดหวังไม่แพ้กัน การแข่งขันกีฬาก็ย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ที่มีต่อกัน การหลอมรวมใจสองดวงให้เป็นหนึ่งเดียว ผ่านความรักการดูแลเอาใจใส่ และการสื่อสารความรู้สึกความต้องการของกันและกันได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะยังคงมีให้กันตลอดไป ตราบนานเท่านาน
ดูเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาขี่ม้ามาทั้ง2ตอนคุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่ากีฬาการขี่ม้านั้นเป็นกีฬาที่จะต้องใช้เงินทุนมหาศาลนะครับและก็ต้องใช้ทั้งความบากบั่นความทุ่มเทของนักกีฬาและของคนอีกหลายๆฝ่ายด้วยกันนะครับทั้งสจ๊วตผู้ดูแลม้าเจ้าของคอกม้านักกีฬาทีมสัตวแพทย์นะครับซึ่งจะต้องอาศัยทั้งความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษสำหรับกีฬาประเภทนี้นะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็คงจะไม่สำคัญเท่าความพยายามการฝึกฝนการหลอมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวระหว่างนักกีฬาขี่ม้าแล้วก็ม้าคู่ใจนะครับในการที่จะทำหน้าที่สำหรับการแข่งขันจนทำให้ตัวเองนั้นเดินไปสู่ความเป็นที่หนึ่งได้นะครับ
เรื่องของเด็กกับเรื่องของเล่นเป็นของคู่กัน แล้วถ้าโลกนี้ไม่มีของเล่นจะเป็นยังไง
ก็ไม่มีความสุขสักนิดหนึ่ง น่าเบื่อมาก
เรื่องของเด็กเล่นจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆของเด็ก ติดตามเรื่องราวความรู้ความสนุกที่ซุกซ่อนอยู่ในของเล่นได้ในกบนอกกะลาตอนของเล่นเล่นให้เป็นเรื่อง วันศุกร์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ 2 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
พี่เขาบอกว่าม้าเนี่ยกัดได้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเวลาไหนที่ม้าอารมณ์ไม่ดีแล้วก็อย่าเอามือเข้าไปใกล้ปากม้าค่ะ
อันนี้คือกระดูกของม้าที่ผ่านการแทะเล็มมาแล้วนะคะ ซึ่งจะเห็นสังเกตได้ว่ามันนี่ผ่านการฉีดยามาแล้วด้วย แล้วก็เข็มฉีดยานี่ค่อนข้างจะแข็งแรงกว่ากระดูกม้าอีกปักอยู่ไม่ยอมออก